การประเมินต้นน้ำมันก็คือกระบวนการที่ใช้การประเมินเนี่ยเข้าไปเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยทำให้การพัฒนาเอกสารข้อเสนอโครงการมีความเป็นไปได้จริง มากที่สุดก่อนที่จะลงไปดำเนินการ มันมีความสำคัญในแง่ที่ว่าหลายครั้งที่ผ่านมาโครงการที่มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์กระบวนการประเมินต้นน้ำจึงมีความสำคัญและจำเป็นมาก เราไม่ควรปล่อยให้โครงการที่ยังไม่สมบูรณ์ลงไป ดำเนินการจริงในพื้นที่ สำหรับองค์กรผู้รับงบประมาณไปพัฒนาข้อเสนอโครงการ มันมีระยะของการทำกระบวนการที่เรียกว่าประเมินต้นน้ำสองระยะ ระยะแรกก็คือระยะก่อนที่จะได้ข้อเสนอโครงการ กับระยะหลังที่ข้อเสนอโครงการมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะพัฒนาข้อเสนอโครงการ มันจำเป็นต้องประเมินสถานการณ์ปัญหา พร้อมด้วยทุนเดิม เพื่อหาช่องว่างที่ทุนเดิมที่มันอยู่มันยังจัดการกับปัญหาไม่ได้ ตัวช่องว่างนั่นแหละจะกำหนดมากำหนดเป็นตัวเป้าหมายของโครงการที่เราจะขึ้นใหม่ ขั้นตอนแรกเราได้เอกสารข้อเสนอโครงการมา แต่ก่อนที่เราจะส่งให้กับ องค์กรกองทุนเพื่อให้เขาพิจารณาอนุมัติ สถานการณ์อันหนึ่งก็คือว่าที่ผ่านมาโครงการของนักพัฒนาหรือพี่น้องภาคประชาสังคมไม่ค่อยได้ตรวจสอบว่าเอกสารข้อเสนอโครงการที่เราเขียนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมีความเป็นไปได้จริงไหมในเชิงทฤษฎี อย่างน้อยความครบถ้วนสมบูรณ์ขององค์ประกอบหลังจากได้เอกสารข้อเสนอโครงการแล้วเนี่ยมันมีอีกเครื่องมือหนึ่งที่เราพยายามพัฒนาขึ้นมา เพื่อช่วยให้ให้คนทำโครงการเนี่ยได้มีโอกาสที่จะตรวจสอบความเป็นไปได้จริงของเอกสารข้อเสนอโครงการใหม่ก่อนที่จะส่งไป อันนี้เราเรียกว่าแบบประเมินข้อเสนอโครงการเชิงรุก ในที่สุดมันพบว่าองค์กรกองทุนต่างๆ เวลาจะสนับสนุนงบประมาณเขาจะพิจารณาความเป็นไปได้ของเอกสารข้อเสนอโครงการในหลากหลายประเด็น แต่ในที่สุดเราสรุปมาว่ามันมีประมาณสักห้าหรือที่เราเรียกว่า Star Model ที่เรียกว่า Star Model ก็คือว่ามีห้าองค์ประกอบมิติแรกเรียกว่าความเข้มข้นของโครงการ ความหมายก็คือว่ากิจกรรมในโครงการนี้มันเข้มข้นเพียงพอไหมที่จะทำให้ไปบรรลุเป้าหมายของโครงการ มิติที่สองเรียกว่าการยึดมั่นในสิ่งที่จะต้องทำสิ่งที่เขียนไปทั้งหมดออกแบบไปทั้งหมดในเอกสารโครงการเนี่ยจะทำได้จริงไหม อันที่สามก็คือว่าความสอดคล้องของโครงการ โครงการใดๆก็ตามที่จะรับงบประมาณ กับหน่วยงานใดก็ตามจำเป็นต้องมีเป้าหมายส่วนหนึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรกองทุน ส่วนมิติที่สี่เรียกว่าความเกี่ยวข้องของชุมชนสถาบันทางสังคมที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง กับกระบวนการดำเนินงานของโครงการสุดท้ายก็คือประสิทธิผลของโครงการ หมายความว่าผลลัพธ์ของโครงการที่กำหนดไว้ตามเป้าหมายในเอกสารโครงการมีความเป็นไปได้จริงหรือเปล่า ในช่วงระยะเวลาที่โครงการกำหนดไว้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ก็จะเป็นประเด็นที่เอามาถูกพัฒนาเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าแบบประเมินข้อเสนอโครงการเชิงรุก ซึ่งจะมีห้ามิติ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือให้พี่น้องนักพัฒนาได้เอาไอ้แต่ละตัวชี้วัดเนี่ยไปตรวจทานกับรายละเอียดที่ถูกเขียนไว้ในโครงการของเขา เพราะฉะนั้นบทบาทของวิทยากรกระบวนการก็คือว่าหนึ่งต้องให้ความรู้ก่อนกับผู้ที่ เกี่ยวข้องว่าไอ้เครื่องมือประเมินต้นน้ำอันนี้นะมันมีความมันคืออะไรมันมีความสำคัญจำเป็นมันประกอบไปด้วยรายละเอียดย่อยอะไรบ้างแต่ละตัวชี้วัดมีความหมายอย่างไรแต่ละมิติมันสำคัญอย่างไร ต่อต่อการที่จะทำให้โครงการมันมีความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นหนึ่งให้ความรู้ที่จำเป็นสองจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ตัวผู้ที่เกี่ยวข้องได้ประเมินตัวเขาเองวิทยากรกระบวนการไม่มีหน้าที่ไปประเมินโครงการเขาแต่มีหน้าที่จัดกระบวนการเรียนรู้จัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้เขารู้สึกปลอดภัยที่จะใช้เครื่องมือนี้ในการประเมินตัวเขาเองมันอยู่บนภายใต้ฐานความเชื่อที่เราจะ empower คนทำงานให้เขาสามารถคิด และตัดสินใจได้ด้วยตัวเองว่า เอกสารโครงการเขาถูกหรือผิด สมบูรณ์แล้วหรือยังเขาจะปรับปรุงแก้ไขไหมเป็นเรื่องของเขาวิทยากรกระบวนการมีหน้าที่จัดกระบวนการ ช่วยตั้งประเด็นช่วยตั้งคำถามให้ข้อมูลความรู้ที่จำเป็น
ฟ้าต้องเข้าใจตัวกระบวนการของ ของเครื่องมือแต่ละอันด้วย อย่างตัวประเมินต้นน้ำเนี่ย อันแรกก็คือ ไม่ใช่แค่เข้าใจว่าคำถามแต่ละข้อมันคืออะไร แต่เข้าใจว่า มันจะเราจะชวน คนในกลุ่มเนี่ยคุยได้ยังไงเพื่อตอบคำถามในแต่ละข้อ ตัว ประเมินต้นน้ำเนี่ยสำคัญมากในส่วนของต้องรู้คอนเทนต์ของโครงการที่เราจะไปชวนเขาคุย เพราะฉะนั้นต้องทำการบ้าน ก็จะต้องขอโครงการเขามาคุยมาอ่านมาศึกษาก่อน เราจะได้รู้ได้ว่าเราจะชวนเขาคุยในจุดไหนที่เขายังไม่ชัด แต่การชวนคุย ไม่ได้เพื่อให้เราเข้าใจเพื่อให้คนในกลุ่มเขาเคลียร์กันตัวฟาเองอะค่ะก็ต้องสร้างบรรยากาศว่าเอ๊ะเราทำไปทำไมนะไอ้ต้นน้ำเนี่ยทำเพื่ออยากจะรู้ว่าจะไปปรับอะไรใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าเรารู้อย่างนั้นเราอยากเห็นว่าเราจะปรับอะไรเพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้อง defend อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องเคลียร์กระบวนไอ้ทำสร้างความสัมพันธ์สร้างบรรยากาศในกลุ่มได้ด้วย
สิ่งที่จะต้องใช้ประกอบในการพูดคุยนะคะ ก็แน่นอนว่าต้องมีเรื่องของทั้งตัวข้อเสนอโครงการ แล้วก็เรื่องของทุนความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่โครงการนั้นกำลังจะไปพัฒนา ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทุนความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือที่จะนำมาใช้ ก็คือในที่นี้ก็คือเครื่องมือประเมินต้นน้ำ โดยเครื่องมือประเมินต้นน้ำเนี่ยมันจะมีแบบประเมินคุณภาพของข้อเสนอโครงการที่มีทั้ง เรื่องของการให้คะแนน แล้วก็คำอธิบายต่อการให้คะแนนนั้นนะคะ คะแนนนั้นเป็นเพียงตัวนำที่จะชวนคุยว่า ข้อเสนอโครงการของเราเนี่ยมันมีดีหรือไม่ดีมากน้อยเพียงไร แต่ว่าเราไม่ได้ใช้คะแนนเพื่อการตัดสินว่าโครงการนั้นแย่มากหรือว่าดีเลิศนะคะ เพียงแต่ว่า ให้มีเหตุผลเบื้องหลังของการให้คะแนนของแต่แต่ละคนในกลุ่มเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน
มันช่วยทำให้โครงการที่จะพัฒนาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่ชัดเจนขึ้นดีขึ้น แล้วก็สอดคล้องในสิ่งที่คิดว่าเราเราอยากจะทำแล้วก็ทางเครื่องมือเนี่ยจะช่วยได้ มันทำให้โครงการชัดเจนขึ้นใช่ไหมอันที่สองเนี่ยก็คือเราสามารถสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีหุ้นส่วนนะอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือคนที่มาร่วมทำโครงการร่วมกันมาแต่ต้นร่างโครงการทำด้วยกันมาเนี่ยมันจะถึงจะได้ใช้ได้ผล
ที่ผ่านมาเนี่ยการประเมินข้อเสนอโครงการมีมากแล้ว แต่มักทำโดยผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก แต่การประเมินต้นน้ำที่เสนอเนี่ยมันอาศัยกระบวนการเรียนรู้ของคนในโครงการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการ เขาจะรู้ว่าโครงการของเขาเองนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง และจะต้องปรับปรุงอะไร อันนี้จะทำให้เขาสามารถกำหนดตัวเองได้ว่า เขามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร แล้วจะแก้ไขปรับปรุงอะไรด้วยตัวเขาเอง นี่เป็นการพัฒนาศักยภาพให้เขาสามารถประเมินตนเองได้ แล้วก็บอกได้ว่าโครงการควรจะต้องปรับปรุงอะไร และมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในโครงการขึ้นอย่างชัดเจน